สวัสดีครับ ผมปรีชาริมอัวครับ ในห่วงเดือนพิเศษพฤษภาคมนี้ ท่านทั้งหลายก็คงจะนึกและก็ รำลึกถึงวันสำคัญวันพิเศษวันหนึ่งของพวกเราชาวพุทธ คือวันวิสาขบูชา ซึ่งปีนี้การจัดงานวิสาขบูชาพุทธบารมีที่ MCC Hall เดอะมอลล์โคราช ซึ่งจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 14 ปีนี้ เราจะเริ่มงานวันที่ 18 พฤษภาคม แล้วก็จะเป็นวันที่สุดงานคือวันที่ 30 พฤษภาคม รวมแล้ว 13 วันสำหรับปีนี้นะครับ แล้วก็ที่วันสำคัญที่สุดก็คือวันที่ 22 พฤษภาคมนั้นเป็นวันวิสาขบูชา นะครับ เป็นวันที่ทุกคนรำลึกถึงนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรม เพื่อรำลึกถึงในสถานที่ต่างๆ มากมายทีเดียวนะครับ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะเป็นวันวิสาขบูชาก็เป็นวันสำคัญที่ประเพณีของงานวิสาขบูชาพุทธบารมีทำต่อเนื่องมาทุกปีก็คือการที่เราได้มีโอกาสกวนข้าวมัทุปายาตหรือว่าข้าวทิพย์ ที่บริเวณด้านหน้าอาคารเดอะมอลล์นะครับ และเราก็จะนำข้าวทิพย์นั้นมาร่วมกันตักบาตรในวันวิสาขบูชา ในมณฑลพิธีที่ MCC Hall ชั้น 3 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีทุกปีนะครับ ปีนี้ก็เชิญชวนมาร่วมงานกันในวันวิสาขบูชา โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป และวันสำคัญที่เราต้องพูดถึงอีกวันหนึ่ง ซึ่งหลายท่านอาจจะ ลืมไปนะครับ ก็คือวันสุดท้ายวันที่ 30 พฤษภาคมนั้น เป็นวันอัฐมีบูชา เป็นวันที่ ท่านทั้งหลายได้ระลึกถึงในพุทธประวัตินะครับว่าเป็นวันที่ ได้มีการถวาย พระเพลิง พระพุทธสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว 7 วันนะครับ เราก็จะมีพิธีการเช่นพิธีการสวดมนต์นั่งสมาธินะครับ แล้วก็ เราก็จะได้ทำพิธีเพื่อให้เกิดความรู้สึกระลึกถึงในวันสำคัญเช่นนี้อีกนะครับ ก็ขอเชิญชวน ญาติธรรมทุกๆท่านที่ได้เคยเป็น แฟนคลับของวิสาขบูชาพุทธบารมี ได้กลับมาพบกัน ทำบุญด้วยกัน ได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนกัน และปีนี้พิเศษครับ เรามาร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา 17 นาฬิกาของทุกๆวันครับ ก็เชิญชวนทุกท่านครับ ขอเรียนเชิญงานวิสาขบูชาพุทธบารมีวันที่ 18 พฤษภาคม ถึงวันที่ 30 พฤษภาคมที่ MCC Hall เดอะมอลล์โคราชครับ
Bahum Sahasavabhini Mita Sayudanta Girimekala Udita Gora Sasena Mara Dana Dhamma Vidina Jitava.